ข้าววันนี้
มีอุ่น
เมนูกับข้าวนะคะว่าจะตำแตงให้ป้าแต่ป้ามาก่อน ป้าตำให้กิน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ป้ามือ
เช้านี้เราไปกินอะไร
แตงกับมาบนหัว
โอ้ my god
สูตรตำแตง
กระเทียมหัวเดียว
ตำแตงไม่ต้องใส่น้ำตาล เผ็ดมาก เดี๋ยวเราไปกิน
เอาเหมือนเมื่อวานนะเครื่องเยอะๆอร่อยมาก
ว่าจะคิดอะไร
พี่แตก
ใส่กุ้งแห้งเราได้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
เสียรสชาติ
รสชาติเปลี่ยน
แกอันป้า
วันนี้เราจะพาทุกคนลุยสวน
ป้าแตนไม่ใช่ป้าเปรี้ยว
ตอนแรกคือสวนแตงก่อน
<laughs> ที่จะกินของแปลก
เจ้าสื่อจังอัน
ถ้าเปรี้ยวใส่หมดนะ
มันต้องกระเทียมจะได้หอม
ตอนแรกเอ็ดยำผักกระเฉดปะ
จากกับบ้านในเบิร์ด
มีอยู่เด้
เออผักกระเฉดอยู่ตู้เย็นนะเห็นนะไปซื้อไปซื้อหมูยอมากับ
เหรอ
หมูสด
ย่ำบ่
หมูบด
หมูบดนะได้อยู่เดี๋ยวนี้ไปเอาหมูบดหาตู้เย็นนะ
ไอเปี้ยบอกว่ามันชอบชิ้นใหญ่ๆ มันจะได้เคี้ยวกรอบๆ ว่าว่าอนงไปเฮ้ยแอดไม่น้อยมันหลับ
นอนหงายพังลาง
บริตีนกายคอหมูบ่
เออนอนไก่เดี๋ยวอยู่
ครูอาจ
ปีใกล้คอคนนั้นมันนอน
บาปมัน
ครูอาจ
นิ่งของมันยายพัด
ครูอาจจะรู้ว่า
สักกระเบือ
เรา
นู่นนู่น
เอ้านี่มันนี่คือเป็นจีน้อยนี่ค่ะ
ทอดแล้วเราก็ทอด
จีมันบ่นี่นะ
พี่เหลอไปมัน
ปลายมัน เออจีมันคือน่ารักแท้
ที่มันอยู่ผีผัด อยู่นี่
เดี๋ยวจะมีน้ำน้ำล้างครกผสมเล็กน้อย
หนึ่งสองสี่
ก็งามแท้ สิบบาท
เอาไปเปลี่ยน
สิบบาท สิบบาทสิบบาทสิบบาทคนมีแต่เก่าเนี่ย สิบบาทหรือสามบาท
สอรอเนาะ
พวกกลับบ้านเหรอ
ใช่
มีใครไปซื้อน้ำยาให้ช่างหรือยังเนาะ
ไปแล้วเรียบร้อย
ไปแล้วเหรอ
แต่ยังไม่มา ไปแล้วเรียบร้อยแต่ยังไม่มา
ยาชิเสือ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าแล้วยาชิไม่เคยพลาด
ก็ตามคำสั่งนั่นแหละ
อันมีซื้อไปโยหันเราไปหมดแต่เจ้าพิมพ์ซื้อไปหลายแห่งไปหมด
เขย่านัวๆ
เข้มด้วย
น่าจะไม่นะ
ร้านเรานี่แหละ
มันจะจืดๆเอ้ยเซอร์ซอสหน่อยพน อีก อ๋อ
อืม
<laughs> มันจะได้นัว
นี่มะขามเปียกหน่อยจะดีนะนิดนึง
อ๋อใช่
ตำแตงต้องไม่เปรี้ยวมากแต่ว่าใส่มะขาม
จะเสิร์ฟมะนาวแหละ
ไม่ใส่
อีก
โย่
อีก
ใส่ลายยังกระดอกกระเดียีชอบแล้ว
อ ก
<laughs> มันใส่หลายแซ่บหลาย
มันบ่นัวนะ
เอามะขามเปียกมาน้ำขามเปียกอยู่ในบ้านค่อยเนาะ
จะเสิร์ฟมะนาวแหละ
บัว อันนี้น้ำปลาไปหน่อยนึง
โอ้
อ๋อ
ต่ำแล้วกันต่ำเลย
โอ้ยหัวเราะเสียงดังมากเลยอ่ะ sorry นะคะทุกคน อ๋อ มีซิมแล้วก็เอาลงเลย
เอามาขาดผงชูรสกับปลาแดก
มะนาว
เฮาก็บ่ได้ใส่เฮาตำบ่เคยใส่มะนาวเทื่อเลยนะตำแตง
ซกเล็กซกเล็กซกเล็ก
จริงเหรอ
มันใส่น้ำปลาอีก
อืม
นั่น
ลูกชิ้นมาแซ่บละ ปลาร้าไม่ได้เขย่าขวด เข้มไป สนใจเปรี้ยวคัก
ขาดผงชูรสเนาะ
มีเสื้อมะนาวเพิงบอก
ไม่เชื่อ
อ้าวใส่ให้แล้ว
เอ๊ะ
อย่างใส่ผงเลยใส่หลายหลายลงหัวกูยังหล่อนไปแบบป๊าด
เราคันแก้วละเทหมดแล้วจะได้กินเข้าไปสิ
เสียงครกดังก้องแก้งก้องแก้งนะคะ
อืม
แซ่บเหรอ
หอมบ่ะ
พอแล้ว
บักแตงมันหวานเหรอ ต้องใส่น้ำตาลไปก่อนบอกว่าคือหวานเหรอ
ไม่
ไม่มีน้ำตาล
พี่บ้าบ่ทุเจ้าเก่า
แตงมันสดมันจะหวานนะป้า
โอเค
เฮ้ย ตำแตงน่ะถ้าจะใส่เปรี้ยวให้ใส่มะขามเปียก
เส้นนัวใช่ไหม
ใช่มันจะแบบเปรี้ยวแบบ ไม่ต้องใส่มะนาว
เลิศเกิน
ไม่งั้นถ้ามีน้ำก็ใส่น้ำมะขามเปียก มะขามเปียกอยู่ที่บ้านมีอยู่ป้า บ้านค่อยก็มี แต่ค่อยไม่ได้เข้าไปเอาแล้ว เดี๋ยวจะเอาลงมาไว้ที่สวน ตำแตงน่ากินมาก ใช่
ถือให้แน่สิถ่ายหดหัวใหญ่
ฮะ เห็นหัวใหญ่อีกแล้ว หัวกูเห็นหล่อนเห็นหัวใหญ่
หนึ่งสอง
เยี่ยม
โอเค
เมนูของเรานะคะ วันนี้นะคะทุกคน
สิริธรรม อืมเปิดประตูขาดผัก
เราลองอีไม่ได้กิน
สุดยอด เข้ม ไม่เค็มให้รู้ไป เห็นท้องฟ้ากันว่าดอกไม้ จากพันดอกไม้ที่เลอ จากดอกเพลิดอ่ะเป็นเม็ดอยู่
ขาดส้มจังหน่อย
เพลิดบางล่างอ่ะ
เพื่อกิน ข้าวเหนียวพร้อม
กินข้าวมาแล้ว
เพื่อข้าวเหนียวพร้อมฟังอยู่ดี
เพื่อเพื่อข้าวเหนียวพร้อมจะฟังก่อน
ค่อยน่ะต้องหากล้องนี้จะคือ
ข้าวเหนียวกันบ้านมากมากว่าจะหึงหวาน
จะเข้า
เพื่อมีไปช่วงเมื่อกี้บนลืม ล้างข้าวมาล้าง
ว้าวอ้าวอ้าว นั่นซุกแล้วบอกป้าดา เออ
ทุกคนเฮานั่นมีอย่ามาไอแผ่นร่อง ร่องอ่ะลองกัน ที่มียามเฮินเฮาเอโซนน่ะนะ ห้องน้ำเขาจะทำเป็นสวนหินเล็ก
แผ่นรองแบบไหน
ๆให้ปูกระเบื้องอะ
นึกภาพไม่ออกต้องไปเห็นดู
ตรงทางขึ้นตรงทางเข้าห้องน้ำจะทำเป็นเหมือนสะพาน สองข้าง เป็นไม้
บ่ให้ยากขึ้นก็ พยางให้แล้ว
เนาะ
อืม
พยางสีดำ
พยางสีดำมันก็เอาที่ดิน
พยางเป็นแบบผ้าใบอะ
คือจัดสวนหินเล็กๆข้างหน้า
เอาผ้าใบรองก่อนแล้วก็ค่อยเอาหินลง
แล้วก็
ได้ยี่ดอก
จากห้องน้ำมานี่จะจัดเป็นสวนหมด อ้าวหกอยู่ที่เวลาหกกันมาแล้วหกกันเรื่อยๆๆ
ต้นนี้ตรงตรงเตาแก๊ส ต้น
ตัดส่วนย่อมมาเลยเพราะว่าพี่เนี่ยดิ่งนาย
แต่มีกี่ดอก
มาหรือยัง
เสียงพัดลมเนาะ ได้ยินเสียงกราก
นี่ตำแตงต้องกินกับอันนี้
อะไรอ่ะ
อืม
อืมตอนนี้
หมูทอด
โอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
ที่จริงมันก็ได้นมด้วยเอา
ตาชิมก่อนเลย
ค้างอยู่แต่
มัน
ยายยังไม่ทันได้ตำเสร็จแล้วตาชิมก่อน
ใช่หมูทอดนะ
อืมเอาเลย
แล้ว เออขยุน อย่าใจร้อนไปเลย
โอ้
ไข่ตุ๋นแบบเทน้ำจวก ซอสจวก
แต่ว่าแต่อันนี้ขึ้นน้ำหลายเลย แต่บางแตงถ้ามันแก่แล้วนะมันจะเปรี้ยวนะอัตโนมัติเพราะว่าเม็ดมันส้ม
อืมมันกรอบแซ่บ
อืม
ถ้าจะมาตามแซ่บเลย
ปลาร้าปลาร้า
เปิดร้านเปิดร้านเปิดร้าน
ปลาร้ามี
ปลาร้า มันนัว
แสดงว่าค่อยกับเอสแซ่บ
ใครก็ทำแซ่บ แล้วเขาใส่ปลาร้าให้ถึงอย่าประหยัด ปลาแดกสมุนถึงบ่เข้มดอก เขาปรุงมาแล้ว
นัว
มันมีความนั่นของมันอยู่แล้วอ่ะ เผ็ดมาแล้ว
ลดเวลาเอาไปโมงครึ่ง
ไม่บอกว่าสูตรตำหงตำบางขาเขาน่ะ น้ำน้ำตำน้ำนะคะมันตั้งเลงเหรอ แต่ไม่เค็ม ว่า